แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวหน้ากาก Karasu Tengu จากเกม Ragnarok Server Classic มันจะมีความสามารถยังไงเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับผมช่อง YuJii วันนี้ผมก็ได้หน้ากาก Karasu มาแล้วนะครับใน Day วันนะพอดีแพทเสียงในหัวก็คือไอตัวนี้ก็คล้ายๆกับของหน้ากาก Karasu ของคลาสสี่แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยก็คือตอนแรกก็คือ เอ ที เค สี่สิบ ใช่ไหมแล้วก็ลด delay สิบเลยนะไม่มันไม่มีรูนะครับเออ เอ ที เค สี่สิบ ลด delay สิบ แล้วก็ดูดเลือดนะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือตรงเนี้ยเยอะมากนะอืมก็มันจะมันจะด้อยกว่าหน้ากากโอดินอะไรพวกนี้ตรงตรงเรื่องของโอกาสนะเพราะว่าโอกาสของพวกโอดินหรือว่าเดวิลเนี่ยมันจะอยู่ที่ค่าการอัพ status พื้นฐานของเราแต่ว่าตัว Karasu เนี่ยมันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอืมแต่ว่ามันมาเพิ่มตรงนี้แทนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันจะมันจะถ้าถ้าติดก็คือเพิ่มเพิ่มเยอะแล้วก็ได้ดูด เอส พี ด้วยนะโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือเพิ่มเยอะอ่ะอืมจากที่ผมเคยใช้จากจากคลาสสี่มาผมก็เลยแบบว่าเห็นแล้วมันแบบมันยังยังภาพยังติดตาอยู่ว่าความสามารถมันดีมันโอเคนะแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงแถวล่างนี่แหละที่ว่าโอเคนั่นก็คือเมื่ออัพ status นะครับ strength นะครับเก้าสิบเก้าขึ้นไปนะฮะตอนนี้ก็เต็มที่ได้เก้าสิบเก้านะครับเพราะว่าเลเวลเรายังเรายังตันอยู่ที่เก้าสิบเก้านะอืมก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีกหกสิบรวมจากอันบนก็กลายเป็นเราได้ เอ ที เค ร้อยเลยนะเท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังได้เอ่อ damage ที่ทำต่อศัตรูทุกธาตุนะครับเป็นตัวคูณอีกอันนึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวคูณที่แบบไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องขนาดอะไรอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าเผ่าใช่ไหมอันนี้คือธาตุใช่ไหมศัตรูทุกธาตุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วได้โจมตีกายภาพระยะไกลอีกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ตรงสายสำหรับผมเล่นมองปลาบอลนั่นเองครับมันก็เลยแบบไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าจะไม่จัดนะตอนนี้คือตัวละครผมเนี่ยมันมันยังเอ่อ status แบบนี้อยู่นะครับก็คือเอ่อ strength ยังแปดสิบอยู่นะเดี๋ยวไปลองแบบนี้ก่อนแบบ strength ยังแปดสิบอยู่เนี่ยส่วนตานี่ผมถอดได้เลยไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะเพราะว่าโดยปกติแล้วส่วนตาเนี่ยหาแบบเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีอ่ะยากอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีหรอกอันนี้คือยังไม่ใส่นะอันนี้คือยังไม่ใส่นะครับเอ่อก็ buff อ่า all status เจ็ดปกตินะครับแล้วก็ เอ บี นะฮะอ่ะ buff นี้ไปด้วย buff ไอ all in one ไปด้วยหืมข้อเสียของคลาสสิกคือที่ที่ลอง damage เนี่ยมันมันมีที่เดียวนะฮะโอเคผมประมาณแสนแสนสี่พันนะอ่าบางทีก็ลดมาอ่ะเก้าหมื่นห้าก็มีนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไปก็ได้เพิ่ม เอ ที เค มาสี่สิบนะครับอ่า เป็นแสนแสนเจ็ดพันนะฮะ อ่าแสนแสนสองพันนะฮะ เออคือแทบจะไม่ลงไป เก้าหมื่น เลยนะฮะ จะเป็นหลักแสนแทน แต่ตรงนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพมากเท่าไหร่ เพราะมันเพิ่ม เอ ที เค สี่สิบ โดยตรงไง โอเค เดี๋ยวผมไป re status กัน เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมนะฮะ กิจกรรมครบรอบ สี่ ปีนะฮะ มี re status re skill ได้ฟรี ไปที่พอนเทล่ากันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้น้ำหนักผมเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา re status ฟรีกันได้เลยในช่วงกิจกรรม นี่นี่ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ อ่า ใส่เสื้อสีเขียวนะ ชื่อ The Great Alchemist แล้วก็เมื่อเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมเราก็กดดำเนินการได้เลยนะครับ เอาล่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ re status มาเรียบร้อยแล้ว เป็น strength เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ใส่ของเหมือนเดิมเลยนะฮะตอนนี้ แล้วก็ Karasu ก็ นี่นะครับ ตัวหลังนี่ผมเป็น หกร้อย แล้ว ตอนแรกลืมให้ดูนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะ ตอนแรกผมยังไม่ถึง หกร้อย เลยนะ พอใส่ Karasu แล้วก็ strength เก้าสิบเก้า เนี่ย ก็ตัวหลังเนี่ย ตัวบวกเนี่ย เอ ที เค เนี่ยเป็น หกร้อย แล้ว เดี๋ยวมาดูความแรงครับว่าเป็นไงบ้างนะ เท่าไหร่นะ buff ก็เหมือนเดิม เอ บี เอ บี แล้วก็ all in one นะครับ โอเค ไป ลองดู แต่ว่าคนคงไม่เยอะนะ โอ้โห <laughs> ขึ้นมา สี่หมื่น โอ้โห จากเมื่อกี้เห็นไหม แสน แสนกี่พัน เจ็ดพัน อะไรเงี้ย <laughs> ขึ้นมา สี่หมื่น ผมบอกเลยนะว่าคุ้มค่ามากๆ สำหรับ เอ่อ สายโจมตีระยะไกลนะครับ ส่วนคนโจมตีระยะใกล้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพิ่มมากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีตัวคูณระยะไกลด้วยไงครับ อืม มันก็เลยดีและเหมาะสมกับคนที่ เอ่อ เล่นสายโจมตีระยะไกลด้วย แต่จริงๆตีใกล้ก็ใช้ได้นะ เพราะดูฮะ มันมีตัวคูณตัวนี้มาฮะ เพิ่ม damage ต่อศัตรูทุกท่าเนี่ย มันไม่มีนะฮะ ส่วนตาในของคลาสสิกตอนนี้ มันไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ เอ ที เค ตัวเลขที่ส่วนตาเนี่ย มันไม่มีฮะ เออ แล้วไม่ได้ห้ามคิววอลใช่ไหม อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถไปออฟเพิ่มได้นะ เดี๋ยวผมเข้าไปออฟทีหลัง มาดูนะครับว่าผมจะออฟได้อะไร แล้วก็เวลาออฟเนี่ยมันใช้มะละกอสองลูก แต่ถ้าเงิน สอง เอ็ม เนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละตอนนี้นะครับ อืม ออฟเนี่ยก็สามารถรีได้เรื่อยๆเลยนะ เออ ใช้มะละกอสองลูกรีไปได้เรื่อยๆ มีทั้งลด delay ลดไล่ มีเพิ่มฮิตตั้งเยอะนะฮะ เพิ่มฮิตเห็นมีสูงสุดตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะ อืม ก็ ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้แค่หน้ากากเปล่าๆนะ ข้อเสียคือมันไม่มีรูครับ อืม มันไม่มีรูนะ แต่อนาคตไม่แน่ ผมบอกเลยว่าอนาคตไม่แน่ แต่ตอนนี้เขาคงให้เราใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เรียกได้ว่าผมว่าตัวคูณ skill เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ของผมไม่ของเพิ่ม damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ พวก muff ผมก็ไม่ได้เพิ่ม damage นะ ถ้าคนอื่นที่มีของแบบเต็มๆหรือเยอะๆฟูลๆเนี่ย ก็น่าจะได้ตัวคูณแบบที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้อีกมากมายเลยแหละนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันในกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีนะฮะ อ่า ช่วงนี้มีกิจนะ แล้วก็แจกฟรีเหมือนกับคนที่ลงทะเบียนเลยนะ คนที่ไม่ลงทะเบียนนะครับ มาเจอกันนะฮะในเกมได้ มาเจอกันในไลฟ์ได้นะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย เย้